ก้าวนำบุญอาปากค้างสตูดิโอ
ขอขอบคุณก้าวนำบุญค่ะ
ใครอยากจะทำบุญแบบออนไลน์นะฮะนึกถึงก้าวนำบุญเลยตอนนี้นะ
ดี
อืม
ไปสิงคโปร์แล้ว
อ้า
อ๋อจริงเหรอ
วน่าสนน่าสน
เผื่อใครอยากจะทำบุญที่สิงคโปร์เขาจะมีไหว้อย่างอากงเฮงเจีย
อืม
ที่สิงคโปร์ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไปไม่ได้ไงอืม
หรือ ถูกต้องอย่างผมเนี่ยผมอยู่ไกลผมก็ฝากเขา
อ
อืม
แล้วเขาก็จะไปจุดเทียนให้เรา
ืม
อ่า
เออคืนนี้เราเห็นแน่ๆว่าเขาทำให้เราจริง
บอกชื่อบอกนามสกุลเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นใครอยากทำบุญอย่างนี้นะแล้วไม่มีเวลาไปทำนึกถึงที่นี่ที่แรกเลยครับ
ก้าวนำบุญค่ะ
ก้าวนำบุญครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
อยากจะได้งานโฆษณาดีๆนะนึกถึงอ้าปากค้างสตูดิโอเลยเรามีทีมงานครบครันนะไม่ว่าจะเป็นเขียนบท
ใช่แล้วครับ ใช่
ก็มี
อืม
ถ่ายภาพ
อ่า
กำกับการแสดง
ตัดต่อ
ใช่
ตัดหรือจะเป็นงานอีเวนต์งาน
รบ
อืม
คอนเสิร์ตเราก็สามารถจัดได้หมดเลย
จัดได้หมดเลย
ใช่
นี่เดี๋ยวผมได้คอนเสิร์ตใหญ่ที่พังงานะ
เฮ้ยจริงเหรอหนูไปด้วยได้ไหม
ได้ที่โทรมาหาเราเลย
กริ๊ง
อ้าปากค้างสตูดิโอ
กริ๊ง สตูดิโอ
ไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคเลย
อะไรนะ ไม่โอเค
ไม่โอเคกับห้องพระค่ะ
ใช่
ไม่โอเคกับห้อง
ไม่โอเคกับห้องพระมากๆเลยค่ะ
คือเมื่อกี้ คือตอนที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะพี่แป้นคืออยู่บนนู้นใช่ไหมแล้วเหมือนพี่แป้นเปิดห้องกำลังจะเปิดห้องอ่ะก็มีผู้ชายแบบผู้ชายยืนแบบยืนเงี้ยแล้วก็แบบ อยู่เงี้ย
เหรอ
อันนี้ห้องนอนคุณหมอเหรอ ทำไมกลิ่นเป็นกลิ่นแบบนี้อ่ะไม่ชอบกลิ่นแบบนี้เลย
ทำไมคุณรู้สึกถึงไหน
กลิ่นโรงพยาบาลอ่ะ
คุณเฮ้ยมีกลิ่นจริงว่ะ
มีเสียงด้วย มีเสียงเดินลงมา
พลังงาน
เอ้ยมีเสียงคนเดินลงมาจริงๆ
มันเป็นหลังคานะ
ผมไม่เห็นคุณหมอตั้งแต่ทีแรกนะครับ ผมกลับเห็นว่าเขานอนอยู่ในนี้
ใครนอน คุณหมอนอน
คุณหมอครับ คนแรกครั้งแรกผมไม่เห็นเลย ตามที่คุณออฟพูดแต่พอขึ้นมาเนี่ย
แต่ตอนนี้เห็น
ผมเห็นเขานอนอยู่ในนี้
นี่นะ
ใช่ครับ
นี่คือวาระสุดท้ายของเขาจริงๆเหรอคะ หมายถึงว่าช่วงแบบช่วงก่อนที่เขาจะลงไปเสียข้างล่างคือเหมือนกับในนี้คือปลอดภัยที่สุดเหรอ
จิตของเขาอยู่ที่นี่
ตอนนี้ผมอยากสื่อสาร ผมอยากเข้าใจว่าตอน วันที่คุณหมอยังมีชีวิตอยู่เกิดอะไรขึ้นกับคุณหมอ คุณออฟสามารถสื่อสารได้ไหม
คือหนูเห็นแค่ว่าบ้าน
ผมให้คุณเข้าไปนู่น
คือเหมือนกับว่า มันเป็นบ้านหลังใหญ่มากค่ะคือบ้านหลังเนี้ยหลังใหญ่มากพี่เจนึกออกไหม ทุกครั้งที่เขาคนนี้ออกไปอ่ะคือ มัน happy อ่ะคือออกไปแล้วมันมีคนนับหน้าถือตามันมีคนแบบ ก็คือเขาคือคนมีหน้ามีตาคนหนึ่งในสังคมนึกออกปะคะเวลาออกไปแต่เวลากลับเข้ามาบ้านอ่ะบ้านมันใหญ่โตขนาดนี้แต่มันอยู่ห้องไหนไม่ได้มันแค่รู้สึกแบบว่า สุดท้ายแล้วกูก็อยู่ได้แค่ห้องนี้ห้องเดียวอย่างเงี้ยคือเหมือนขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบขึ้นมาห้องนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะแบบพักผ่อนได้พักผ่อนเลยแม่งก็จะไม่ได้พักผ่อนเลยพอเสร็จแล้วช่วงสุดท้ายหมายถึงว่าวาระสุดท้ายค่ะ
ปลอดภัย
เขาก็แค่รู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้ว คือตัวเขาเองอะไม่ไหวเขาก็เลยแค่โทรศัพท์ ไปเรียกรถโรงพยาบาล แล้วก็ เอาตัวเองลงไปข้างล่างเพื่อรอรถโรงพยาบาลที่สุดแต่ในระหว่างนั้นที่รอคือมันไม่ทันมันไม่ไหวมันเจอกับอะไรมาแล้วมันก็ช็อกแล้วมันก็หลายอย่างต่อให้คุณจะออกไปข้างนอกแบบ ล่าเริงแค่ไหนหรือมีคนนับหน้าถือตาแค่ไหนสุดท้ายแล้วอะ มันก็ไม่เหลือใครอะ
อืม
นึกออกไหมสุดท้ายแล้วสุดท้ายก็คือตัวเราเองอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้น ก็ ไม่รู้สิหนูแค่รู้สึกแบบว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งที่ตัวเองต้องก้าวไปอยู่ในจุดนี้มันจะเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นคือภาพที่คุณเห็นระหว่างที่คุณหมอยังมีชีวิตอยู่คุณหมอมีแฟนไหมครับ
คุณหมอก็เป็นเหมือนหนูนี่แหละ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนมีแต่ก็เหมือนว่าโด
โดนหลอกอ่ะ
นหลอก
อ๋อฮะแฟนผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ก็คุณหมอเป็นเหมือนหนูเนี่ย
คุณหมอเป็นผู้หญิงผู้ชาย อ๋อเหรอ
ตอกย้ำชัดให้เห็นว่า คนที่ทำที่หลอกแกเนี่ย ถือว่าใจร้ายนะ คือคุณเพียงแค่ต้องการเงินแต่เอาผีไปยัดให้บ้านเขาจนเขาแบบเป็นแบบเนี้ย
อ๋อหมายถึงคนที่ทำมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ ก็ที่บอกว่านี่คือกำลังมีบางสิ่งบางอย่างส่งดวงวิญญาณนี้มาไว้ในบ้านหลังนี้เพื่อให้มันหลอกคุณหมอเหรอ
โดยผ่านของ เพื่ออยากได้ตังค์ดีกว่า
อยากได้ตังค์ในการขายของ
ใช่เพื่อหลอกคุณหมอให้ไปแก้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะคุณหมอจะเจออะไรเหตุการณ์แปลกๆ
อ่าฮะ
พอไปแก้แล้วเขาก็ได้ตังค์ไงครับ
อืม
หมายถึงว่าคนที่หลอกคุณหมอไว้
ครับ อ่ะเรามาต่อห้องนี้ครับ
ยืนเรียงเลยครับสามตัวเลยเนี่ยมันอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันหลอกเราอีกว่ามันอยู่ที่นี่แต่จริงๆต้นตอมันไม่ได้อยู่ที่นี่อีก
อุ้ย
มันแค่มันเป็นแค่รูปรอยเฉยๆอ่ะหนูเห็นมันเป็นแค่รูปรอยรูปรอยหมายถึงแบบ
เนี่ยเป็นรูปภาพเป็นพลังงานของมัน
ไหนคุณเห็นเป็นไง
เป็นรอยประทับเหมือนตาปั๊ม
ถึงได้มานอนแล้วเดี๋ยวพัดลมเปิดเองปิดเอง
จริงป่ะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนทุกอย่างมันถูกจัดสรรนะพี่เจคือเตียงเอ่ยตำแหน่งที่นอนเอ่ย
ครับ อือฮึ
ทุกสิ่งอย่างมันก็กระตุ้นให้มันต้องเจออะ
อ่า
เรามาพักผ่อนวันนั้นมาพักผ่อนก็พาเพื่อนมาด้วยนะคะก็มากัน5คน แล้วจังหวะก็คือพี่กับพี่สาวไปนอนห้องเดียวกัน แล้วพี่สาวตื่นมากลางดึกก็หันมาเจอหน้าพี่เป็นคุณพ่อ ซึ่งพี่สาวบอกว่าไม่รู้ว่าซ้อนหรือเป็นในตัวเดียวกัน ว่าหรือนอนคั่นกลางก็ไม่ทราบค่ะตรงนี้
เหตุการณ์ของห้องนี้ก็คือตอนนั้นนะพี่แป้นนอนไหน
นอนด้านนี้ค่ะ
นอนด้านนี้พี่สาวนอนนี่
พี่สาวนอนนี่
แล้วมีคนมาคั่นกลางตรงนี้
ตอนแรกพี่สาวพูดว่า
อ่า
หน้าพ่อ
อยู่ หน้าพ่อในตัวแกเลย
ไม่ พี่สาวอยู่ฝั่งนี้
อือฮึ อืม
ค่ะแล้วตอนหลังพี่สาวก็มาพูดใหม่หรืออาจจะเป็นนอนขั้นกลางหรือเปล่า
อืม
พี่สาวก็เลยบอกฉันไม่มั่นใจ
อือฮึ
แต่ฉันก็ประจันหน้ากับพ่อแล้วก็ถามว่าพ่อเหรอ
อืม
อ๋อพ่อมาเหรอก็
อือฮึ
พี่สาวก็คุยกับพ่อแล้วพ่อก็หน้าเฉย
อ่าฮะ
พี่สาวก็เลยพลิกตัวหัน
อ่า
ไม่มองต่อ
พ่อหรือเปล่า
ผมสัมผัสไม่ได้ว่าเป็นพ่อ
ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่พ่อคิดว่าเป็นสามตนนี้ไหม
ไอ้นี่แหละครับแปลงกาย
แปลงกายมา
ครับ
มีคนเคยมาทำพิธีกรรมตรงนี้
ใครทำพิธีกรรมตรงไหนยังไง
ไม่รู้อ่ะตรงนู้นตรงนี้นอกชานตรงนั้นนะคะ
เคยทำเหรอ
ไม่ใช่พี่เขา
ไม่เคยทำ
น่าจะเป็นคุณหมอนั่นแหละเอาใครมาทำสักอย่าง
ทำตรงไหน
อ๋อใช่ไหมอาจจะเป็นอาจารย์คนนั้นนะ
อาจารย์หมายถึงว่าคนที่ให้ของมา
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
เหรอ
คือมันสตาร์ทเลยนะอันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยนะขออนุญาตคุณหมอด้วย
อ่า
คือเป็น รักร่วมเพศทุกคนเอาหนูพูดคำนี้เลย
อืม
ระวังไว้เลยนะคะความรักมันไม่ใช่ที่สุดเสมอไปการที่คุณจะไปหาของอะไรมาเพื่อความรักบูชาความรักมันไม่มี
ถูก
มันก็อยู่กับเราได้แค่ประเดี๋ยวประดาวมันคือเสน่ห์มันคืออารมณ์ชั่ววูบแค่นั้นหรือว่าเป็น
คืออะไรบูชาความรัก
คุณหมอ
คือมันสตาร์ทจากการที่แบบฉันอกหักอ่ะฉันอยากได้ผู้ชายคนนี้แต่ฉันไม่ได้ฉันก็เลยอยากจะไปหาของมาเพื่อที่แบบให้ผู้ชายคนนี้อยู่กับฉัน
อืม
ใช่ใช่เรื่องนี้ครับ
แค่นี้ แล้วดูสิ่งที่มันเกิดดีสิ่งที่มันตามมามันผู้ชายคนนั้นอยู่ไหมผู้ชายคนนั้นก็ไม่อยู่ตัวคุณก็ไม่อยู่แถมยังทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังอีกตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไง
อือฮึ
ที่คุณออฟพูดถูกครับคุณหมอต้องการที่จะมัดใจใครสักคน ก็ไปหาของเหล่านี้แหละครับเพื่อให้ส่งผลว่าให้ชายคนรักอ่ะ
อืม
ต้องอยู่กับฉันนะอะไรนี้พวกนี้คือคุณไสยล้วนๆเลยครับ
อืม เราอาจจะต้องไปดูสิ่งนั้นที่คุณหมอได้มาที่ไว้อยู่ในห้องพระห้องนั้น
ครับ
อันนี้คือเยอะเยอะนะ
มันเกินไปครับ
อ้าวเดี๋ยวผมก็มองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอ่ะ
มันไม่ใช่
และนี่สมัยโบราณเลยนะ
ไม่ใช่พี่อันนี้เอาวิชาชีพค้ำประกัน
คือ
เก๊หมดครับ ผิด
ไม่ใช่ของโบราณ
ไม่ใช่เป็นของทำเลียนแบบและศิลปะไม่ถึงยุคอย่างโดยลักษณะของพระพรหมเนี่ย
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นศิลปะขอม เขาจะทำให้สมส่วนจะไม่เหมือนแบบ อะไรที่มันเหมือนยึกยือยึกยือ
อืม
สอง คิ้วปากใบหน้าเขาจะเป็นสันคม
อืม
ใช่นี่ไม่
body จะพอดี
อืม
สามการตั้งฉากของการฐานแท่นต่างๆเนี่ยจะคมลายชัดเจน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนมาตั้งแต่ตอนอยู่เพาะช่างเลย
อันนี้คือพยายามปลอมให้เก่า
โอ้โหเป็นงานถ้าเทียบอะถ้าให้คะแนนเนี่ย
ใช่
ผมให้แค่ พอผ่าน
อืม
อืม
คือพยายามปั้นมาให้คล้ายที่สุดแล้วก็ไปทำให้มันดูเก่าอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
สิ่งเนี้ยสามตนนั้นน่ะ มาจากชิ้นไหนบ้าง
เขาบอกมาจากรูปปั้น ซึ่งรูปปั้นหมดเลย
รูปปั้น รูปปั้นทั้งนั้น
ใช่
นี่คุณกำลังจะบอกว่านี่ไม่ใช่ของเก่า
เนี่ยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยคือสามตัว มันเลย
นี่เหรอ
ใช่
เขาหยิบ
โอ้ยขนลุก
คือมันเลยครับสามตัวนี่แหละ
เพราะว่า การแต่งตัวที่บอก อันนี้ผมไม่รู้ว่ารูปร่างจะไปตรงกับเทพองค์ใดนะ
ครับ
แต่
แต่ขอ
ภายในไม่ใช่
บอกผู้ชมทุกคนตอนนี้เลยว่า
ภายในไม่ใช่ครับ
อ่า
ในเนี่ยไม่มีเลยไม่มีพลังของเทพอยู่เลย
ตอนนี้เนี่ยคือเราสืบหาเจอว่าดวงวิญญาณเนี่ยคือมาจากกลุ่มพวกนี้
ใช่
จริงๆเนี่ยไม่ยังอาจจะยังมีอีกเยอะตามรูปปั้นต่าง
ใช่
นี่คืออาถรรพ์ทั้งหมดเลยครับ
ๆอ่าฮะอันนี้คือเราพอเราเจอตัวอย่างนี้แล้วเราสามารถรู้ไหมว่าการมาแบบนี้นี่คือของที่ถูกฝากไว้ในรูปปั้น
ครับ
เพื่อให้คุณหมออาจจะซื้อของเยอะๆๆๆมาก็ได้แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องของ ส่งผลร้ายกับตัวคุณหมอไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่แค่ให้ซื้อของแล้ว
คือพวกเนี้ยบอกเลยมันคือสเตียรอยด์ คือยาที่กินไปแล้วตอนแรกอ่ะดี
อืมเห็นผล
เห็นผลแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเสียพอเสียปุ๊บคุณก็จะต้องไปหาอาจารย์คนนั้น
อืม อืม ครับ
อีกอาจารย์นั้นบอกอ่ะมึงเอานี่ไปบูชาเอานั่นไปบูชามึงต้ององค์นี้มึงต้ององค์นั้น
ครับ อืม ครับ
ก็หาเงินหาปัจจัยไป
อืม
คราวนี้พอเอามาบูชามากๆเข้าก็กลายเป็นเอาผีมาเลี้ยง
ครับ
อันเนี้ยถ้าถามว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของขันครูด้วยไหม
อืม
ก็เป็น
อืม
เพราะเขาหยอดมากับองค์ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
การ ใช่เพราะการรับพวกนี้มาบอกบางทีเขาก็ทำแบบเนี้ยเป็นขันครูด้วย
ครับ
บอกอ่ะมึงเอาไปนะไป
เอาไปบูชา
อืม
บูชา
เท่านี้เท่านี้
อ่ะฤาษีอยู่ไหมพี่เจี๊ยบ
อยู่สักปู่ไม่ต้องอยู่เลย
ไม่มีสักอันเลยครับ
ปู่อยู่ไหม
ผมบอกเลยว่าทั้งหมดนี้ไม่มีพลังงานของครูบาอาจารย์เลยเป็น
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
พลังงานลบทั้งหมดแม้
อะไรก็
อ่ะ
กระทั่งพระพิฆเนศก็ไม่มีเลยครับ
ไม่รู้
อันนี้แล้วแต่พี่แป้นละกันนะว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงแต่ถ้าเราแนะนำทำไงครับของตรงนี้
หนึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอันนี้คือของปลอมซึ่งคุณค่าทาง
โบราณวัตถุไม่แทบจะไม่มีเลย
ไม่มีคุณค่าเท่าไหร่
อ่ะถ้าสมมุติว่า
คือถ้า
พี่แป้นลองเอาไป ดูราคาเผื่อมีราคาถ้ามีราคาปล่อยไปซะให้
เผื่อมี
ปล่อยไป
หมด ไม่ต้องเก็บ
ถ้าจะเอาแบบให้สิ้นซากกันเลย ก็คืออาจจะต้องล้างทำพิธี แล้วก็ถ้าที่ไหนในมุมผมแล้วกันนะถ้าที่ไหนเขามีหล่อพระหล่ออะไรก็ร่วมอนุโมทนา
ผีตรงนี้เราทำยังไงได้บ้างพี่เจี๊ยบทำได้ไหมจันเต้คุณออฟ
เรื่องนี้เดี๋ยวให้อาจารย์เต้ส่งครับไม่ยากมันเป็นของต่ำครับ มันไม่ยากมันแค่ออกไปหลอกเราได้เท่านั้นเองครับแปลงไปแล้วโน่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ของต่ำ
งั้นก็เคลียร์สามตัวนี้ไปก่อน
ใช่เคลียร์สามตัวนี้
สามตัวนี้ที่บอกว่ามีฤทธิ์ทำไวเลต
ใช่
เนี่ยเลยเหรอ
นี่เลย
ถ้าอีสามตัวนี้มันเป็นอย่างที่นั้นจริงนะหนูจะทำด้วยอีสามตัวนี้
อ่ะ
แปลงเป็นผู้หญิงมาหลอกตั้งแต่ที่แรกขยมต้นไม้ทำไวเลตเราพัง
อ่ะ เนี่ยเหรอ ตรงนี้เคลียร์ได้นะ
เคลียร์ได้ครับ
เคลียร์ได้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปสรุปเรื่องราวนี้ข้างล่างกันครับไป